นี่ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องกินเมี่ยงกันครับเด้อ กินเมี่ยงกินส้มครับมื้อนี้ รู้จักบ่น้อ พี่น้องเคยกินบ่น้อ แถวบ้านผมเอิ้นหมากผีผวนครับ นี่ แซ่บเลยครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเด้อครับ นี่เด้อ ผลไม้ป่าครับ หายากอยู่ แจ่วครับ แจ่วปลาร้าครับ มา มาครับ มากินนำกันครับ มาครับ พาพี่น้องกินเมี่ยงครับนี่ ฮู้กินบ่น้อ ใผเคยกินแหน่ครับนี่ หมากผีผวนครับ ลูกสุกลูกแดง จิ้มกับแจ่วครับนี่ อื้อหือ แซ่บเลยครับ สุดยอดเลย ลองกินเบิ่งลูกเหลืองๆ เนาะ รสชาติจะเป็นจั่งใดครับ สีเหลือง เม็ด อื้อหือ หน่วยใหญ่ดีเด้ครับ มา มา ผู้ใดอยากมา แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง เปรี้ยวเนี่ย ลองเบิ่งลูกเขียวๆ มันเป็นจั่งใดครับ มันสิแซ่บบ่ นี่ลูกเขียว จะอร่อยไหม ลูกเขียวออกฝาดได้อยู่ครับ แดง ข้างๆ เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่ครับ เสียงสิเข้ามานำเลยนะ เสียงเพิ่นเฮ็ดเฮือน เนื้อข้างใน อื้อหือ ลูกแดงหวานครับ ลูกเหลือง ข้างในครับ แถวบ้านพี่น้องมีบ่น้อ หน่วยแบบนี้ครับ นี่หมากผีผวนครับ แถวบ้านผมเอิ้นหมากผีผวน เป็นผลไม้ป่า ปีหนึ่งจะได้กินอยู่ครั้งหนึ่งครับ จะออกช่วงนี้แหละ ปีที่แล้วบ่หลาย ปีนี้มีให้กินแน่อยู่ครับ อื้อหือ สุดยอดเลย ดูดเอาเลย ครับเนี่ย จะหวานมากเลย อื้อหือ หวานอีหลี ลูกแดงจะหวานมาก ลองกินลูกเหลืองๆ เลย ทั้งเปลือกเลยครับ อร่อย เปรี้ยว <laughs> ลูกเหลืองเปรี้ยวครับพี่น้อง จะจิ้มกับพริกแซ่บอยู่ครับ จิ้มกับน้ำจิ้มเลย สีแดง ลูกสุกจะหวานหอม เด้อครับเด้อ กินนำกันครับ กินได้บ่หลายดอกครับ ส่ำนี้แหละ กินหลายเป็นยาระบายนะครับนะ มาแซ่บนำกัน